ผมยืนอยู่นี่ ผืนป่าก็จะเห็นไกลๆเป็นไม้ที่ที่เราบอกว่า เป็นตัวชี้วัดหรือจะเห็นต้นคล้ายๆต้นมะพร้าวไหมคล้อเนี่ยนกเงือกนกเงือกจะกิน ใช้กินคล้อคล้ายๆมะพร้าวนะ ต้นนี้นะ อันนู้นอันนู้นเป็นหวายนะ ต้นเหมือนมะพร้าวเลย นั่นคือค้อค้อเนี่ยเป็นเป็นตัวชี้วัดของระบบนิเวศของป่า ป่าดิบชื้น คล้อเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกนก นก ที่ใช้ปากขบเม็ดน่ะมากินตระกูลนก นกแก๊กนกเงือกก็ความอุดมสมบูรณ์ก็จะเห็นได้ว่าที่เนี้ย ป่าอุดมสมบูรณ์ นกเงือกที่นี่ถือว่าเยอะเลยนะถ้าเหนือจากแก่งกระจานไปก็จะเป็น เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าขวามือผมเนี่ยตรงมาทิศเหนือเนี่ยจะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี ที่นู่นคล้อเยอะกว่านี้อีกนะ ที่นู่นคล้อเยอะมากแล้วก็นกเงือกเยอะมาก แล้วก็เป็นฝูงใหญ่ บนนี้เลยนะครับ มาชมหมาไม้ถ้าใครอยากชมวันนี้เราเจอสมเสร็จแล้วนะครับมีหมาไม้อีกตัวที่เหมือนตัวเหมือนกระรอก ใหญ่กว่ากระรอกแต่สีขาวนวลสลับ น่ารักมากนะครับแต่ตัวใหญ่กว่ากระรอก ตัวนี้ก็เป็นสัตว์ อีกชนิดหนึ่งซึ่งอาศัยหากินเวลากลางคืน ป่าที่เนี้ยสวยแล้วก็เราก็อยากรู้ว่า สิ่งมหัศจรรย์ในป่าแก่งกระจานมันมีอะไรที่ที่ลูกน้องเคยพูดถึง กล่าวถึง เราจะต้องเห็นด้วยตัวเองเช่นจระเข้น้ำจืดเสือโคร่งกระทิงช้างป่า นะครับที่ไม่เจอก็คือเขาบอกว่ามีกูปี นะครับเขาบอกมีกูปีจริงๆกูปีเนี่ยมันอยู่รอยต่อของประเทศเพื่อนบ้านทางอีสานใต้จะอยู่ฝั่งนั้น แต่เขาบอกว่าฝั่งนี้เคยมี อันนี้ตามแต่ไม่เคยเจอ วัวแดงเราเจอแล้วนะครับจระเข้น้ำจืดเจอแล้วเสือโคร่งเสือดาวอะไรต่างๆอันนี้มีหมดแล้วแล้วก็เสือไฟที่เป็นจุดขายที่แก่งกระจาน ตอนนี้หลายๆคนยังไม่เคยเจอผมเจอแล้วนะครับเห็นแล้ว